สวัสดีครับผม NJ Studio Official วันนี้จะมา สร้างอะไรใหม่อีก มีอะไรใหม่อีก นี่ก็คือ <coughs> มีรถบรรทุกในเกาะแล้ว เอ้ยเปา เปา มานี่ เปา ไปแล้วเปา bye bye เปา ไปแล้ว ไปฝั่งนู้นแหละ ก็ นี่ไง มา ที่นี่ก่อน โอ้โห นี่ไง เราเพิ่งลงมดมา นี่ไง ก็ เฮ้ยโลมาโง่ๆเนี่ย สวัสดีอีโลมาตาอ้วนนี่ไง วันนี้จะมีอะไรมั่งอ่ะ นี่ไง มีรถมาแล้ว แล้วก็มี นี่ รถกระบะสีแดง แล้วก็รถบรรทุก โอ้โห แล้วก็ทุกอย่างเลยเกือบเลย มันไม่เป็นอย่างนี้หรอก ดูสิ ดูสิ ทำอะไรใต้น้ำมั่งอ่ะ โอ้โห นี่ ทำแอร์ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ ดูดิ ดู จะสร้างแอร์ เฮ้ย นั่นไอ้ปลาหมึกโง่โง่ นี่ไง นี่ไง อย่ามาโตเลยควายอ๋อ นี่คือพ่วงแล้วกับพ่วงอ่ะ เคยดูคลิปก่อนยังอ่ะ คลิปตั้งแต่เมื่อวาน เคยดูยัง ที่มัน ชนรถตู้แล้วก็เบียด รถตู้ขวางทางอ่ะ คลิปก่อนอ่ะเคยดูยังเพราะอะไร มันเบียดรถมันด้วยอ่ะ มา3 2 1ดำน้ำไปเลยไกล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  3 2 1ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้บุหรี่ไม่ดีนะ กูบอกว่า บุหรี่คือไม่ดีเชีย ถ้าไม่เป็นอย่างนี้แหละ ดูฟาร์ม ดูสิ อันนี้เหมือนเขื่อนเลยอ่ะ เนี่ย นี่ไงเรือเรือเรือ นี่คือเรือ เรืออะไรวะ อ๋อเรือ เนี่ยดำน้ำได้อ่ะ โอเคคอมกูปิดแล้ว ดูสิ โอเค ดำแล้ว โอเคโอเค ดำไปใต้น้ำแล้วดำไปใต้น้ำแล้วแล้วก็ดำใต้น้ำกูอีก แล้วก็ ซอมบี้โง่ๆนี่คือไอชาวบ้านโง่ๆโอ้ชาวบ้าน นี่ไง ดำไปอีกดำไปอีกดำไปอีก เฮ้ยเจ้าปลาโลมา แล้วมันคือ กลุ่มนี้คือตัวอะไรอ๋อโลมาโลมา โอ้โหโลมาโคตรเยอะเลย อันนี้อ่านว่าคำว่า อ๋อเน้นด่าเพื่อน ไม่ดี อ๋อ โอ้โห โอ้โหอันนี้คือสะพาน นี่คือถ้ำปลา อ๋อ นี่ถ้ำปลา เฮ้ยเจ้าโลมา มาทำไมวิรกรรมสุดเสพ ถ้ำปลาก็มาอีก แล้วก็ขึ้นอีก ขึ้นแล้วก็ฝนตกอีกแล้ว นี่ไง อ๋อ วันนี้ เขาที่แล้วที่ มีคนคอมเมนต์ด้วยอ่ะ โอ้โห ปิด ปิดเถอะ วันนี้มี นี่ กระดานโต้คลื่น มีวิธีทำยังไงอะสแลบใช้แค่สแลบอย่างเดียวอะ นอกนั้นก็ไม่ใช้แล้ว ใช้สแลบ สีใดก็ได้อะ สีใดก็ได้ นี่ไง นี่คือกระดานโต้คลื่น กระดานโต้คลื่นอะ อันนี้ ก็คือกระดานโต้คลื่น เฮ้ย หน้าตาเหมือนเปาเลย ไอ้นี้สแลบ กระดานโต้คลื่นอ่ะ โห นี้ นี้ นี้ห้ามเบียดกันน่ะ นั่นน่ะ นี่ก็กระดานโต้คลื่นไม่ใช่ นี่คือกระดานโต้คลื่น นี้ไง แล้วก็ โอ้โห วันนี้ลงไปยาวๆเลยกู แค่อย่างนั้นแหละ ดูฟาร์ม โอ้โหตอนที่14อ่ะ ดูมุมมองจากเกาะทั้งวัน ฝั่งนู้นไฟเผาแน่ อันนี้ฟาร์มอะไรวะ เช้ายันเย็นเลย วันนี้ก็ โอเค นี่คือ แล้วคือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะไอ้เจ้าเปา